สเต๊กใบกะเพรา
พูดละหิวเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
อย่าบอกนะ
อะไร อะไร
เราเราเล่นด้วยได้ไหม
ได้
อืมคนดังเปล่า
เฮ้ยทำไมมันคุ้นๆเสียงเหมือนพี่คนนึงอ่ะที่แบบว่า
นั้นต้องพูดอย่างนี้ทุกห้อง ไปเล่นกันเถอะ
อะไรอ่ะเล่นไม่ได้เพิ่งโหลดเกมมาแล้วก็โหลดแมปอยู่
พี่เล่นกับหนูก็ได้นะ
เล่นกับหนูคนไหนล่ะ
หนูคนที่สวย
โอ้ไม่ไม่มีสักคนนะ
ๆอุ๊ย
เอ้ยพวกนี้เคยโดนต่อยเปล่าถามจริง
เอางี้หัวห้องเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อต้นนะคะ
ชื่อต้นกับ
โดนัทค่ะ
โดนัท โดโดนัทอายุเท่าไหร่
สิบ กูบอกไปเขาจะเชื่อกูป่าวะมึง
เชื่อดีโอ
สิบสิบเจ็ดก็ได้สิบสี่ก็ดี
เอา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 
ก็สิบเจ็ดไง
เท่ากับต้นไหม
ไม่เท่า
ต้นอายุสิบสี่
ต้นเท่าไหร่
ต้นอายุสิบสี่
พี่ถามแบบนี้พี่ต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยอะ
เราก็ถามทำความรู้จักไงโอ้
ใช่หรอหนูว่าไม่ใช่หรอวะ
ใครเข้ามาเขาก็ถามโอ้
เขาไม่ถามมาเหมือนพี่ไง
เราชอบถามไงมันผิดเหรอ
เสียง
โดนัทอยู่จังหวัดไหน
อยู่ในใจพี่ได้ปะ
โอ้ ไม่รับคนแบบนี้หรอก
อุ๊ย
แล้วแล้วเมื่อไหร่ต้นจะโหลดแมปเสร็จเนี่ย
อุ้ยแป๊บนึงดิพี่พี่ดูดูดูเออโหลดเสร็จแล้วก็ได้ได้แมปหนึ่งอ่ะซีซี เล่นเปล่า
เล่นดี
แต่แล้ว
เราอยากเล่นกับโดนัทพอดี
เล่นกับพี่ได้เล่นพี่ได้ปะไม่อยากเล่นเกมแล้วอะ
เฮ้ย ก็มาเล่นที่ห้องสิ
พี่พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อไบร์ท
อุ๊ย อยากกินสไปซ์จังเลย
ชื่อไบร์ทไม่ใช่สไปซ์
เฮ้ยอย่ายิงหนูพี่อย่ายิงหนูพี่
นี่
ไอสัตว์เย็นไหม
ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่นี่
พี่ร้านหนูอ่ะพี่รู้ตัวปะ
มีปืนไม่ใช้ มีปืนไม่ใช้ อ้าว สวย
สรุปพี่มีไงยัง
ไม่มีโอ้โสดโสด
จีบพี่ได้ป่ะหนูชอบพี่อ่ะ
โอ้บ้าเปล่าเพิ่งเจอกันเอง
อุ้ยพี่รักว่าพบไง
โอ้เป็นคนเป็นคนใจง่ายน่ะอย่างเงี้ย เวลาเราจะไปจีบใครเนี่ยเราต้องดูให้ดีๆก่อน
พี่อายุเท่าไหร่นะ
อายุสิบแปด
เสียงยี่สิบกว่าสามสิบอ่ะ
อาอายุเท่าไหร่ก็เป็นแฟนโดนัทได้หมดแหละ
อุ้ย
เชด แล้วโดนัทอยู่มอไหน
มจบแล้ว
อายุสิบเจ็ดจบแล้วเหรอ เอา แล้วมาตายเฮ้ยตายพร้อมกันนะ
ไม่ก็หนูจบหนูจบปีสามแล้วไง
ปีสามเรียนอะไรเนี่ยปวสปวช เรียนอะไรช่าง
ไม่ใช่
แล้วอะไรล่ะ
แต่มัน
อ๋อเรียนบัญชีเฮ้ย น่าจะได้เครดิตเดบิตสนุกเลย
ได้เอา
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
กดกดอย่างอื่นได้ปะ
เอ้า มันไม่ล้มใช่ไหม
หน้าไม่หาย
เมื่อกี้ damage ขึ้นหัวแล้ว เออ เอาเอางี้โดนัทชอบสเปคแบบไหน
อืมแบบพี่เลยไม่ต้องถาม
รู้แล้วเหรอเราเป็นแบบไหนอ่ะ
แบบพี่ไง
โอ้
พี่ช่องพี่ยังไม่เจ๊งอีกเหรอ
อะไรอะไร
ช่องยังไม่เจ๊งอีกเหรอ
ช่องยังไม่เจ๊งอะไรแช่งเหรอ นี่เหรอปาก
พี่มาเล่นกับพวกหนูกี่ตาเนี่ยตาเดียวอ่ะวิไก่ล้ม
เอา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 นี่เหรอปาก
มีผัวแล้วทำไมไม่บอก
แล้วต้นอาต้นชอบสเปคแบบไหน
สเปคเหรอชอบคนที่สูงกว่า
แค่นี้
อืม
เอาเอาแบบนี้นิสัยได้ไหมนิสัยอะ
แต่ก็ชอบคนเงียบๆพูดน้อย
อ๋อเฮ้ยเนี่ยตอบอย่างนี้เป็นไหมโดนัทฮะ ขอกำลังใจจากทุกคน
สู้ๆนะคะที่รักจุ๊บหน่อย
เชดเฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็เล่นไม่ออกดิ
สู้ๆนะคะที่รักจุ๊บหน่อย
อ๋อ มาเด้มาเด้ เฮ้ยรอเล่นอ่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้รอเพื่อนอยู่ปะเนี่ย
หาเพื่อนคุยครับ
หาเพื่อนคุยไม่ไปเล่นหรอเราหาเพื่อนเล่นอยู่เนี่ย
ขอละ มันขี้เกียจนะดิ หนูขี้เกียจ
ไม่ก็ไปไปไปคุยกันข้างในไง
คุยกัน
ไปไหม
เล่นอะไรอ่ะ
หมดทั่วไปสองคนพอ
แต่ว่า
เออเชื่อเราไปคุยข้างใน เออกดเลย เธอชื่ออะไรเนี่ย
เรียกเตอร์ก็ได้ครับ
เตอร์อีสเตอร์เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยชื่อโคตรเท่ อายุเท่าไหร่
อายุสิบเก้า
เอาอย่าขำดีโอ้ถามอายุขำเฉย
แล้วเพื่อนอายุเท่าไหร่
เราอายุสิบแปด
ขี้โม
เตอร์อยู่จังหวัดไหน
อยู่นครปฐมครับเพื่อนล่ะ
นครปฐมเราอยู่ขอนแก่น
ไม่แน่นกมา
ไม่เป็นไรหรอกเรา
แล้วเพื่อนอะไร
เราไม่ได้คนชอบนก
อ๋อเพื่อนนกอยู่แล้วนี่นะ
เราเตอร์เรียนอยู่หรือทำงานแล้วเนี่ย
ทำงานครับ
เฮ้ยเรียกเรียกพี่ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นพี่ไงเราอายุสิบแปดเอง
ปีเดียวไม่เป็นไรหรอก
เอ้ากระตุกทำไมวะเออ เราไม่รีบนอนพรุ่งนี้ไม่ไปทำงานหรอ
ทำวันจันทร์
ทำวันจันทร์แค่นั้นนอกนั้นหยุด อ๋อทำแค่วันจันทร์วันเดียว
ไม่ก็คือเปิดงานวันจันทร์
อ๋อโอเค เอางี้เคยมีแฟนไหม
ทำไมจะไม่เคยอ่ะ
เชด เราเลิกทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะถามทำไม
ก็ถามไว้ก็ชวนคุยเนี่ยโอ้ไหนตอนแรกเข้ามาบอกว่าหาเพื่อนคุยไง โอ้เนี่ยพอชวน
เอาแล้วเคยมีแฟนยัง
ยังไม่ม
เคยมี
ี
แล้วทำไมถึงเคยมีแฟนไหม
ไม่เคย
ไม่เชื่อ
เชื่อเธอ ที่ผมโสดเพราะว่ารอพี่เตอร์อยู่
โอ้
เอาโอเลย
อยาก จะหาทำ
เอาอย่าหาทำ เฮ้ยช่วยยิงอยู่สวย
แต่งแล้วเหรอ
มันมีอีก จะรอดปะวะ เอาเพื่อนมันมา
โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ไม่ทันได้ซ้ำเลย
พีเตอร์จะนอนกี่โมง
นอนเช้าครับ
นอนเช้าเลยเหรอ
ใช่
มันไม่ดีนะมันเสียสุขภาพรู้ไหม
รู้แต่ว่าวันหยุดไง
วันหยุดก็ต้องพักผ่อนดี
ก็พักผ่อนอยู่นี่ไงความสุขส่วนตัว
นอนดึกเดี๋ยวไม่สวยนะ
แค่ไม่กี่วันเองเดี๋ยวก็สวยแล้วปะ
เฮ้ยอ๋อแค่กี่วันเองโอเคงั้นนอนดึกไปเลย
อยู่เป็นเพื่อนนี่
เอาอยู่เป็นเพื่อนอยู่อยู่เป็นมากกว่าเพื่อนได้ปะล่ะ
มากกว่าเพื่อนนะเพื่อนสนิทนะ
โอ้ยมากกว่านั้นอีกเข้าเข้าวงเร็วพีเตอร์ พี่อีทพี่อีท เลยพี่อีทดีกว่า
ขอเก็บเสียงไหม
เราเราพี่อีทชอบเปิดเลขทีมก็ต้องเจอหนุ่มบ่อยดิ
ไม่เจอเลยไม่เจอก็วันนี้นี่แหละ เป็นบุญตาวะ
เอ้า เอาเป็นบุญตาว่ะ
<laughs> ก็แบบสมมติ กดทีมใช่ไหมก็ไปคนเดียวแค่นั้นเอง
เอ้าเหงานะ
ใช่แต่สุ่มไปก็เหงากว่า
เอ้าทำไมอ่ะ
เพื่อนไม่เปิดไมค์
นี่ไงผมเนี่ยเปิดเนี่ย
แล้ว
คุยกับพี่อีทอยู่เนี่ย คุยจนพี่อีทรำคาญเลยล่ะ เฮ้ยนี่ไง
แต่ท้าเว้ย
ติดพิษมันไม่ล้มล้มดิล้มดิ เฮ้ยมันสู้เหรอ เฮ้ยมันมีเพื่อนนี่หว่า ฮึบล้มดิเออพี่อีทมันเหลือตัวเดียว เฮ้ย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 ตี้อื่นมา
โอ้ยตีอื่น เจ็บหนักอยู่นั่นน่ะ
ติดพิษติดพิษล้มล้มล้ม เฮ้ยติดหัวหัวแตก เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
รู้ได้ไงว่ามีสองตัว
ก็ผมยิงมันล้มตัวหนึ่งอ่ะ แล้วเราก็กดตี้สองนะพี่ มันจะไม่มี <laughs> มันจะไม่มีสองล่ะ
ไม่ปกติก็เล่นทีมไง
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมันยิงสู้สวย เอางี้แล้วพี่อีทอ่าพี่อีทเรียนจบอะไรมา
ไม่ความยาก ส่งแค่มสามเอง
มสามแล้วทำงานตั้งแต่ตอนไหนอะ
สามสี่ขวบ
สามสี่ขวบ
ใช่
อะสามสี่ขวบทำงานแล้ว
เออก็ทำงานช่วยที่บ้านที่บ้านขายของไง ไปช่วย
สามสี่ขวบเนี่ยนะ
ใช่
สามสี่ขวบเดินได้ยังวะ
เดินได้แล้ว
อ๋อเดินได้แล้วแล้วก็ไปขายของช่วยที่บ้าน
การพัฒนาเด็กแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเข้าใจไหม
เชดสามสี่ขวบนี่ยังไม่เข้าอนุบาลเลยนะ
ผมก็ไม่ได้อยากทำหรอกจริง โดนบังคับไอ้เหี้ยไม่ทำก็โดนตี
เอา
เวรกรรม
จบแล้วโอ้โห อุอุตส่าห์จะเป็นลูกที่ดีแล้ว
มีคนร้านอ่ะอีเวนอีป้อมหา
เอาอย่าไปด่าเขาใจเย็นเอาเอาเอา
เฮ้ยเยอะจังวะ
เฮ้ยยิงอยู่ยิงอยู่ไอ้วอดำ
ใช่มันมีตัวกดดันมัน
แตกแตกแตก เหลือที่สุดท้ายเปล่า
ใช่ใช่มันมีตัวตรงนี้ อุ้ยไอวอเท่วะ
เฮ้ยไอ้วอโคตรเท่ ต้องไปดูใกล้ๆพี่อีทเอาไงดีเฮ้ยพี่อีทเจอแล้ว เออทีมเดียวกันทีมเดียวกันมันวิ่งไปตรงเขาเรียกอะไรลงรถหลังอะ พี่อีทไหวเปล่า
ไว้
ยิงหัวยิงหัว ยิงหัวเข่าหัวเข่า
เอายิงดิ
เป็นไง ยิงหัวเข่าก็ตายได้นะ แสดงว่าตี้เรานี่สามัคคีนั่นน่ะ
ตรงไหน
ตรงไหนอะไรชนะเนี่ยโอ้ จบเลยพี่อีททำไมพูดบั่นทอนกำลังใจ
โอ้ย
หนึ่งดอก
โอ้ ดอกเดียวอ่ะ
ปืนนี้มันเบี้ยวเหรอวะ เออผมว่าปืนนี้มันเบี้ยวว่ะ พี่จะขำพี่จะขำดีเออ เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
ไม่แล้วเราอยู่จังหวัดไหนเอ้าถามไปยังวะ
อยู่ขอนแก่นไง
อ๋อเหรอ ตอนแรกเราแบบอยากอยู่จังหวัดไหน
อ่ะตอนแรกเราอยากอยู่จังหวัดไหนก็อยากอยู่นี่แหละขอนแก่นเนี่ยไปอยู่ไหน
ว่าในใจอ่ะ
อยากอยู่นครปฐม
ทำไมอะ
จะได้ไปอยู่ใกล้ๆพี่อีท
จะบอกว่าตอแหลเลย
ได้ได้ได้ skill นี้มันทำให้
แล้วว่า
ถ้าผมใช้นี้มันตีมันจะโอ้มันไม่แรงขึ้นน่ะ มันต้องใช้หมัดเหรอ
ไม่รู้ อุ้ยมันตาม สีภรรยามา
เอ้า เกือบจะตึงแล้ว โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน รักนะทุกคน